1. อาการร้อนวูบวาบ อาการร้อนวูบวาบในผู้หญิงที่มีอาการวัยทอง จะมีอาการร้อนบริเวณลำตัวส่วนบนและใบหน้าขึ้นมาทันทีทันใด โดยอาจเกิดขึ้น 2-3 ครั้งต่อวัน ระยะเวลาโดยเฉลี่ย 1-5 นาที หรือบางรายพบได้ถึง 50 ครั้งต่อวัน ทั้งนี้มีสาเหตุมาจากการที่ฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลงอย่างฉับพลัน ทำให้สมองในส่วนไฮโปทาลามัสทำงานแปรปรวน ซึ่งสมองในส่วนดังกล่าวทำหน้าที่ควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย อารมณ์ และอื่นๆ ดังนั้นเมื่อสมองในส่วนไฮโปทาลามัสแปรปรวน จึงส่งผลให้การควบคุมอุณหภูมิของร่างกายผิดปกติ อุณหภูมิในร่างกายจึงร้อนขึ้นมาทันทีทันใด